ครับ เอาไปครับเรียบร้อย ดูดิครับ damage มันแรงมากเลยนะ2ตัววะมาดิ2ตัว3ตัวก็เอาหมดอะครับ3ตัว4ตัวดูดิทุกคน เป็นไงครับแม็กเดียวนี่อุ๊ย5ตัวเอาดิแล้วครับ1แม็ก40นัดเนี่ยผมสามารถโยกยิงได้หลายตัวมากเลยนะครับ เอาไปดีฟรีนะครับไม่เห็นหลังรถนะมีคันนึงเรียบร้อยครับมีคันนี้นะครับ2ตัวเลยวะแตกไปดิ เอาเลยครับก่อนอื่นเลยสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีเราบัตรสไตล์ทุกท่านนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาแก้ปัญหานะครับปัญหาของ AK-47 นะครับ scope ขึ้นช้าลั่นช้านะครับแล้วก็เวลายิงประชิดเนี่ยสู้ศัตรูไม่ได้เลยเดี๋ยววันนี้พี่ยามนะครับพาไปแก้นะครับว่าเราจะตั้งค่าอุปกรณ์ของเรายังไงดีนะครับไป ก่อนอื่นเลยนะครับมาดูที่นะครับปลายปืนของเรานะเราก็จะหานะครับในส่วนของความคล่องตัวนะครับสูงๆไว้จะดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของลำกล้องนะครับด้ามจับนะครับ scope นะครับ พันท้ายเนาะรวมไปถึงซองกระสุนนะครับ ตรงนี้ครับพยายามหาในส่วนของอัตรานะครับความคล่องตัวสูงไว้นะครับ ว่าความคล่องตัวเนี่ยมันทำให้เราแบบวิ่งเร็วนะครับกระฉับกระเฉงนะครับรวมไปถึงการขึ้นปืนนะครับได้เร็วนะครับแล้วก็การยิงแบบ no scope นะครับก็จะลั่นเร็วอีกด้วยนะครับ รวมไปถึง magazine นะครับตัวนี้ก็บวกแค่กระสุนนะครับไม่ได้ช่วยอะไรมากเนาะ ไปเดี๋ยวพี่อาร์มจะไปเล่นให้ดูนะครับว่าในโหมดของประชิดเนี่ยมันทำได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับ ที่พี่อาร์มพาแต่งไปนะครับลั่นเร็วเป้าดูดนะครับ ความคล่องตัวสูง scope เร็วนะครับอะไรประมาณนี้นะเราจะเล่นแบบ no scope นะครับเน้นประชิดครับเวลาไปลง map ใหญ่เนี่ยเราจะได้แบบเล่นได้นะครับในส่วนของเวลาประชิดคู่ต่อสู้เนาะเดี๋ยวพี่อาร์มขอไปเล่น hot zone ให้ทุกคนได้ดูนะครับไปกันเลย โอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวพี่อาร์มขอหา AK ก่อน โอเคเราได้ AK มาละ ไปก่อนอื่นเลยเนาะที่พี่อาร์มพาแต่งไปนะครับเพราะว่าอัตราหลักๆเลยอ่ะมันจะมีความคล่องตัวสูงครับแล้วก็ในส่วนของการขึ้น scope เร็ว ยิงเป้าดูดนะครับไม่ดีดนะครับการแต่งแบบนี้จะคือจะยิงแบบนิ่งมากๆเลยนะครับ ไปก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไป fight กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราลองไปยิงกันดูนะครับว่ามันจะนิ่งขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ลองเล็งดูดีนะ นี่ครับ1ตัวเรียบร้อยแตก2ตัวครับฟรีโอ้โหเปิดตัวมาได้สวยว่ะไปเปิดตัวมาได้สวยอ่ะทุกคนนะ ตัวที่3ไหมโอเคแตก ตัวที่4ไหมโอ้โหมาไม่พักเลยอย่างนี้ก็พยายามก็เก็บหมด4ตัวดิ แจ๋วเลย อันนี้ก็เป็นแบบว่าเฮ้ย ทุกคนลองสังเกตดูนะว่ามันอะไม่ดีดเลยนะครับโอ้ยไม่ทันตัวที่5ลองสังเกตดูเนาะว่าเวลาการยิงครับมันไม่ดีดนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันนิ่งจริงๆนะ ขึ้น scope เร็ววิ่งเร็วความคล่องตัวไม่ว่าจะเป็นการสไลด์การจุกต่างๆเนี่ยมันทำให้ดีนะครับเพราะว่ามันเร็วนะ พูดง่ายๆคล่องตัวจริงๆอ่ะเอ้ยตรงกลางมีให้เพื่อนเล่นก่อน ให้เพื่อนเล่นก่อนมายิงเพื่อนผม ให้เพื่อนเล่นก่อน <laughs> มันจะได้ไม่ยิงเราไง มันเป็นเทคนิคใช่เทคนิคให้เพื่อนตาย <laughs> เพื่อนบอกเพื่อนดูแย่เลยเฮ้ยตรงกลางมี โดนไหม ไม่แตกว่ะเพื่อนได้โอเคเดี๋ยววิ่งฉีกซ้ายไปเลย โอเคครับเดี๋ยวลองไปบู๊กันหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับในระยะของประชิดนะครับในส่วนของ AK ที่เราแต่งมานะครับเดี๋ยวพี่ยามขอโฟกัสตรงกลางก่อนนะครับ เพราะว่าอยากรู้ลายเดินของศัตรูนะครับว่าเขาจะวิ่งไปทางลายไหนนะตรงกลางมี2มาไหมมาไหมมาก็แตกครับมา2ตัวก็แตก2ตัวบวกเลย คือ AK อ่ะเดี๋ยวนะตรงกลางแตกไหมเรียบร้อย สายเหมือนมีเสียงเท้า นี่ไง เรียบร้อยไหมแตกครับ ต้องบอกว่า AK อ่ะลั่นเร็วจริงๆนะครับอัตราการแต่งมาแบบผมเนี่ยคือแล้วก็อุ๊ยมันมาอีกแล้วโอ้โห ขาดเม็ดเดียวพระเจ้า ก็คือความคล่องตัวสูงครับแล้วก็อัตราการขึ้น scope เนี่ยมันเร็วนะครับมันทำให้เราเนี่ยเปิดศัตรูได้ก่อนนะครับทำ damage ได้ก่อนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับต้องไปปรับใช้กันได้นะครับใครที่อยากเอาไปประยุกต์ใช้นะครับก็สามารถนะครับลองไปแต่งตามพี่อาร์มกันได้นะครับ no scope นะครับ AK เนี่ยดีมากๆเลยนะครับขึ้น scope เร็วนะครับมา2ซ้อน2ซ้อน3ก็คือแตกหมดนะ นี่ไงถึงตัวเรียบร้อยไหมโอ้โห ครึ่งหลอดนะ ไปครับเดี๋ยวพี่อาร์มจะขอเน้นนะครับ เล่นด้านซ้ายนะครับเพราะพี่อาร์มชอบถนัดนะครับเลนซ้ายนะครับไม่ค่อยถนัดตรงกลางเท่าไหร่นะ แล้วก็ เลนซ้ายน่าจะเป็นเลนศัตรูวิ่งมาค่อนข้างเยอะนะครับอุ้ยมีปะนี่ไง1ตัว1ตัว2ตัวอยู่ข้างหลังโอ้โหมันหลบซ้าย อุ้ยนี่อีก1ตัวโอ้โหมาตอนไหนวะเนี่ยแต่ครับ บอกเลยครับว่าประมาณ 6-7 เมตรนะล่วงได้เลยนะครับไอ้เคสนี่1ตัวนะอุ้ยโอ้โหไม่ทัน หันไปปืนไปดักหน้าวะ ตัวนี้ช็อตนี้พลาดเลยอะ ไปครับไปต่อครับ จังหวะนี้ก็เดี๋ยวลองไปดูเลนซ้ายนะครับถ้าศัตรูมาซ้อนกันหลายคนนะอุ้ยนี่1ตัวเรียบร้อย อาจจะได้เห็นพี่อาร์มแบบเฮ้ยยิงซ้อน2ซ้อน3ภายในแม็กเดียวอะไรประมาณนี้นะครับมาอีก1ตัวตรงหน้าครับเฮ้ยหลบอ่ะเฮ้ย2ตัวเฮ้ยมาแล้ว2ตัวเรียบร้อย บอกอุ้ยมาอีกไม่พักเลยนะครับจังหวะนี้โอเคสวยงามครับ อันนี้ก็เป็นแม็กเดียวเนาะอะไรประมาณนี้นะครับอัตราการลั่นกระสุนนะครับแล้วก็การขึ้น scope เนี่ยมันเร็วนะครับการขึ้น scope ดีตรงไหนนะครับมันตีตรงที่ว่าเวลาเรายิงนะครับมันจะนิ่งอย่างแบบนี้นะ ถ้าเรายิงแบบว่าไม่ได้ขึ้น scope ถามว่ายิงได้ไหมมันยิงได้ครับแต่ว่า อัตราอุ้ยกระสุนมันจะดีดหน่อยทุกคนนะ ตรงนี้อุ้ยโอ้โหเยอะจัดตรงกลาง <laughs> มีคนข้างหลังวะไอ้บ้ายิงไม่ทันลูกสด <laughs> ลูกหมดไอ้บ้า กำลัง reload เลย อัตราการขึ้น scope นะครับแล้วก็อัตราการลั่นกระสุนเนี่ยมันจะเร็วกว่าเนาะ ในเมื่อเราขึ้น scope ได้ก่อนนะครับเราก็จะสามารถยิงศัตรูได้ก่อนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการ no scope ของ AK เนาะเพราะว่า AK เนี่ยมันเป็นปืนที่แรงมากอุ้ยซ้ายอุ้ยดีนะเพื่อนช่วยไว้ มันเป็นปืนที่แรงครับแต่ว่าข้อเสียคือมันแบบมันจะน่าช้าๆหน่วงๆหน่อยนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับมันทำให้มันเลยเสีย อุ้ย มันเสียความคล่องตัวไปพูดง่ายๆครับ เพราะว่าอัตราการแลกกระสุนมันช้ากว่าสกาอยู่แล้วอะ แต่ว่า damage มันหนักจริงๆครับทุกคนนะอุ้ยตรงกลางมีปะซ้าย หลังกล่องนะ นี่ไง เรียบร้อย ไปครับเติม reload ครับแล้วก็ชาร์จต่อรัวๆเลยทุกคนนะ พยายามจะลองบูให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพราะว่าเราเล่นดูลายเดินศัตรูแล้วนะครับตอนแรกเนาะแล้วเราก็ยังไม่ค่อยได้บูนะครับเดี๋ยวเราลองไปบูดูนะครับว่าเวลาประชิดนะครับ AK มันทำได้ดีขนาดไหนนะครับเรามัน เก่งจริงๆอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับในส่วนของการ no scope นะครับแต่งความคล่องตัวสูง ไม่เน้น ไม่เน้นปืนดีดไม่เน้นคุมปืนนะครับเน้นความคล่องตัวเป็นหลักนะครับ เอาไปครับเรียบร้อยดูดิครับ damage มันแรงมากเลยนะ2ตัววะมาดิ2ตัว3ตัวก็เอาหมดอะครับ3ตัว4ตัวดูดิทุกคนเป็นไงครับแม็กเดียวนี่อุ๊ย5ตัวเอาดิ มาดิมาให้หมดตี้อ่ะ5ตัวพี่ก็เก็บอ่ะ เก็บเรียบเลยทุกคนนะ คือความเรามีความคล่องตัวสูงนะครับอุ้ย ถ้าเรามีความคล่องตัวสูงครับมันสามารถโยกได้ง่ายทุกคนนะยิงโยกยิงโยกอ่ะมันสามารถหลบกระสุนได้ดูดิ2ตัวเอาดิ คือมันโยกได้ทุกคนมันยิงปุ๊บแล้วมันวิ่งโยกวิ่งโยกอ่ะความคล่องตัวเว้ยอะไรประมาณนั้นนะครับเราไม่เน้นแบบว่าเฮ้ย ต้องคุมปืนให้นิ่งนะระยะยิงแรงนะอะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะครับอันนี้คือแต่งมาเพื่อเล่นนะครับในระยะประชิดนะไม่ใช่ในระยะกลางและไกลนะครับแต่การแต่งแบบนี้คือระยะประชิดทำได้ดีมากๆเลยนะครับ คือถามว่ากลางพอเล่นได้ไหมนะครับแต่ว่ากลางเนี่ยคือแบบผมต้องบอกว่ามันเริ่มยากนะครับมันต้องแบบใกล้ๆนะครับแล้วก็ไกลนิดๆอะไรประมาณนี้ไม่ถึงกับระยะกลางนะครับระยะกลางนี่ไม่ไหวเลย เพราะว่าอัตราการ damage เราจะ drop ลงครับแล้วก็ในส่วนของการดีดนะครับของ scope เนี่ยดีดจริงๆโอเค2ตัว แต่ว่าในการ โยกอะครับการจู๊การวิ่งการหลอกศัตรูจะทำได้ดีครับเพราะว่าความคล่องตัวเราสูงนะครับยิงโยกยิงโยกยิงโยกอะไรประมาณเนี้ยเราหลอกได้เว้ย ไปแต่เราลองไปดูกันนะครับไล่ฆ่าดูครับลองดูว่าเกมนี้พี่อาร์มจะฆ่าได้กี่ตัวนะครับจะพยายามยิงให้ได้มากที่สุดเท่าที่พี่อาร์มจะทำได้เนาะ เพราะว่าเราแต่งอัตราความคล่องตัวสูงนะครับเราพยายาม <laughs> หลอกศัตรูให้ได้มากที่สุดครับเพราะว่าอัตราการลั่นของเราเนี่ยเร็วกว่าศัตรูอยู่แล้วครับตอนนี้นะเขายิงไม่ทันผมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า damage ผมเนี่ยเพียงแค่ 5-6 ลูกเนี่ยก็สามารถปิดศัตรูได้แล้วนะครับต่อตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วครับ1แม็ก40นัดเนี่ยผมสามารถโยกยิงได้หลายตัวมากเลยนะครับ เอาไปดีฟรีนะครับไม่เห็นผมหรอ ไปจังหวะนี้ผมยังไม่ได้ฮิวสักทีเลยนะครับบอกเลยว่า ศัตรูนี่ยิงผมไม่ค่อยโดนเลยนะ ไป เท่าที่ทำได้ผมตายกี่รอบแล้ววะ2รอบปะถ้าจำไม่ผิดนะ ยังไม่ค่อยได้ฮิวเลย เพราะว่าเราเนี่ยโยกหลบโยกหลบเลยนะครับหลังรถนะมีคันนึงเรียบร้อยครับมีคันนึงแต่เรามีตัวนึง ไปตรงกลางเรียบร้อยเพื่อนเก็บ ข้างหลังมีปะ เดี๋ยวลองบุกฐานนะครับเดี๋ยวพี่อาร์มจะลองไล่บุกฐานดูนะฝั่งนู้นปะ อันนี้ฐานเราวะโอเคเห็นเพื่อนเกิดอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวพี่อาร์มจะลองไล่นะครับไล่บูบูไปก่อนนะครับจะลองไล่ดูครับว่าจะยังไงเนาะ อันนี้ก็คนไหนที่อยากแต่งประมาณนี้นะครับสองตัวเลยวะแตกไปดิ คนไหนที่อยากแต่งแบบอุ้ยมาอีกแล้วนี่ไงแตกไปดิครับบอกเลยว่าอัตราการลั่นของพี่มันสูงมากๆเลยนะครับทุกคนอัตราการลั่นโอ้โหสวยงามนะครับอันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโหมด Hot Zone เนาะเรามารีวิวนะครับในส่วนของการแต่งนะครับ AK47 นะ คนไหนที่อยากยิงแบบความคล่องตัวสูงๆนะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้นำไปปรับใช้กันได้นะครับแนะนำนะครับระยะใกล้เท่านั้นนะครับกลางไกลไม่ไหวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับคนไหนที่อยากไปแต่งตามก็สามารถไปแต่งตามกันได้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe พี่อาร์มด้วยครับเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยนะครับให้พี่อาร์มทำคลิปนะครับแนะนำต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่อาร์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันทุกคน